ครับพี่น้อง แต้มที่สองใส่สวยๆครับผม อ้วนมากนะครับอ้วนปุกเลยครับ ครับรุ่นกันต่อไปครับเหลือหลังถ่ายพี่น้อง ไม่รู้จะ <coughs> มาไหมครับหลังถ่าย ครับเราลุ้นพร้อมๆกันพี่น้อง ใหญ่ครับตัวนี้ หลังสุดท้ายเราจะมานะครับ โอ้มีตัวครับพี่น้อง <coughs> นี่ครับ ผมดักเข้าไปโน่นดึงออกมานี่ สามแต้มครับนี่แต่ไม่ค่อยใหญ่เท่าไรตัวเนี้ย สามแต้มครับวันนี้ ตัว ตัวนี้ใหญ่อยู่ครับ ตัวนี้ไม่ค่อยเท่าไรครับผม ครับ ตัวหมานี่ครับน้องมันนี่ อ้วนนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศบ้านผมนะพี่น้องยามเช้าๆครับผม บรรยากาศดีครับหมอกกำลังลงไปป้อยเลยครับ นี่ครับปลาอ้อยผมมาใส่ไว้ ผมก็ใส่มาแค่นะ เดินมานี่ออกมานี่ครับ ออมเข้าไปโน่นครับผม นี่เป็นรอยไม้แก่เก่าเขาครับ ลองดูดูมัน โอ้ นี่รอยมาโกยใหม่ๆเลยครับผมนี่ รอยโกยเมื่อคืนเลยครับ เมื่อวานผมมารอยยังเป็นหมารอยหมาโกยเป็นหลุมลึกครับ วันนี้มานี่ เลี้ยงไว้ตัวยังเดือยครับนี่ โอ้ ขี่ไม่ใหม่เลยครับ ขี่ยังเปียกเชอะเลยครับ หนูตัวกำลังลุ่นๆนี่แหละครับนี่ โกยใหม่เลยครับเดี๋ยวเย็นนี้มาใส่ใหม่ครับ เดี๋ยวเย็นนี้มาใส่ไปครับ รอยโกยมาใหม่เลยครับนี่ พี่น้องดูรอยมันกัดตัวเต็ม นะครับ รอยมันกัดเต็มเลยครับ หนูยังเหลือครับที่ฝั่งนี้ รอยผมได้ไปเยอะเลยได้พี่น้องเต็มสิบกว่าตัวแล้วครับนี่ กัดเต็มนะครับรอย โอ้โห พี่น้องดูมันกัดอ่อยเขาดูอะหยับหมดพี่น้อง นะครับกัดหมด ก็สรุปแต้มเช้านี้ครับพี่น้อง ได้อยู่สามแต้มครับ แต่ไม่ค่อยใหญ่ครับพี่ตัวนี้ ใส่กำลังสวยๆเลยครับอ้วนมาก อ้วนเลยแล้วครับเนี่ย ใส่กำลังสวยเลยครับตัวนี้ สามแต้มครับเช้านี้ ไม้ปลาอ้อยเหมือนเดิมครับพี่น้อง อ้อยเหมือนเดิมครับ บรรยากาศเช้าบ้านผมครับ ก็ ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้แล้วกันครับ ขอบคุณครับที่ ติดตาม จนจบทุกคนครับผม